ครับอันนี้ม้าลำพองทีวีนะครับก็มาพบกับนักเตะในเลขที่ 2 ของระยอง FC คนใหม่นะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมไพโรจน์ นันตาลงครับย้ายมาจากศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ
ครับตอนนี้สวมเสื้อหมายเลขอะไรครับแล้วเล่นตำแหน่งไหนครับผม
ผมเล่นตำแหน่งศูนย์หน้าครับก็ได้เบอร์เสื้อเบอร์38ครับครับ
ครับแล้วมีความในใจที่จะพูดถึงกับสาวกม้าลำพองเรายังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับทีมระยอง FC ครับก็ ตัดสินใจ อยู่ก็ก่อนตลาดจะปิดเล็กประมาณ3วันครับก็เลยรับปากผู้ใหญ่เขาไว้ก็เลยมาช่วยทีมระยองครับ
ครับตัดสินใจย้ายแบบรู้ได้ข่าวว่าเราติดต่อไปเป็นเดือนเลยนะครับแล้วก็ผลงานเจ้าตัวก็ดีมากๆด้วยทำประตูต่อเนื่องกับศรีสะเกษยูไนเต็ดแล้วเหมือนจะ ทางฝั่งนู้นก็ไม่อยากจะปล่อยตัวมาใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีหลายทีมติดต่อครับแต่ว่าพอดีผมไม่รับปากสจดีครับเขาไว้ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ครับ
ครับแล้ว มีอะไรฝากถึงแฟนบอลไหมครับได้ข่าวว่าจะเป็นขวัญใจของชาวระยองคนใหม่ครับรู้สึกเปิดตัวได้สวยด้วย
ก็สำหรับตัวผมเองก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวระยอง FC มาช่วยกัน นำพาไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งครับก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับก็ฝากถึงแฟนบอลก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับนี่เป็นโฉมหน้าของม้าลำพองหมายเลข 38 ครับไพโรจน์ อนันตณรงค์นะครับก็คงเราคงได้ร่วมงานกันแล้วก็คงจะเป็นขวัญใจของชาวระยองกันไวๆนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ